สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม
Dice vs Monster.
ก็สำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นเกมที่ให้เรารับบทเป็นพวกพ่อมดนะฮะให้ทอยลูกเต๋าเคลียร์ด่านไปแต่ละด่านนะครับจะมีด่าน1ด่าน2บ้านผีสิงรังมังกรอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เข้ามาเลยเลือกฮีโร่ผมก็เลือกเป็นกอริลล่านะครับ นี่กอริลล่าก็มีความสามารถคืออะไรป่ากล้วย เกมไม่มีอะไรมากครับมันก็จะมีตัวละครมี skill ความสามารถลูกเต๋า มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6หน้านะครับ แล้วก็มี skill นี่ที่ผมเลือกอัพก็คืออัพ skill เพิ่มจำนวนแต้ม5แต้มทุกๆหน้าอันนี้ก็โชคดี ลิงนี่เป็นตัวโปรดของผมเลยนะครับ เพราะว่าผมอัพมัน skill ตันแล้วนี่ป่ากล้วยได้หลายอัน นี่ monster ก็จะเป็น มังกร เป็นไข่มังกรนะเพราะว่านี่คือด่านมังกร ผมก็เล่นมาแล้วสักพักหนึ่งนะครับ ก็ติด ใช้ได้นะครับโอเคนี้ ก็ป่ากล้วยไปนี่กล้วย19หวีนะฮะ แล้วก็มีมะพร้าวนะครับ นี่ก็ต่อไปก็จะอัพ skill โจมตีหลายครั้งนะครับ จะทำให้ damage ของกล้วยแรงขึ้นแล้วก็ กล้วยอันนี้คือ กลิ่นแรงๆดูคล้ายๆว่าจะเป็นอุนจิ อันนี้จะอัพเป็นเหมือนเดิมนะครับ ยิ่งอัพจำนวนเยอะมันยิ่งเก่งนี่ก็โอ้โหกลิ่นหึ่งเลยนะ ก็เป็นอุนจินะครับ เป็นลิงนี่พี่เลนมีแมงวันด้วยคุณดูดินี่แล้วก็อัพอุนจิไป ถ้าใครที่ติดสถานะ ของอันเนี้ยของอุนจิมันจะแรงขึ้น เอาปากกล้วยไป แล้วมันจะมีช่องว่างๆอีก2ช่องก็คือ สามารถเอาเพื่อนลงมาสู้ได้นะฮะแต่เรายังไม่เจอเพื่อนเลยครับ <laughs> ตอนไม่อัดก็คือแบบ แป๊บเดียวก็เจอนะฮะพออัดปุ๊บก็ไม่เป็นไรเล่นลิงไปก่อนเพราะว่าลิงเก่ง แล้วก็ข้างล่างที่เป็นรูปดาบกับพริบเรามีรูนนะครับ ก็คือถ้าหากว่า monster ยืนอยู่ตัวเดียวก็คือเนี่ยเหมือนตอนเนี้ยเรามีลิงตัวเดียวมันจะตีแรง 20% แต่ถ้าลงเพื่อนปุ๊บ buff อันนี้จะหายไป ก็ให้ลิงมันเก่งไปแบบนี้ก็ดีแล้วครับ นี่ครับเกมเหมือนทำไม่เสร็จคุณดูบอสมังกรมีขอบสีดำด้วย <laughs> เอาดิ ก็ปาขี้ใส่ไป ปลาอีกนี่เหม็นนะดิเหม็นตายนะ เอาอะไรก็บวก5ไปครับเพราะว่าโกงสุดนะครับ จริงๆตัวอื่นก็มีความสามารถนี่ครับ คือตอนแรกคุณเล่นคุณจะ ได้ตัวละครแค่ปลดไปทีละตัวหนึ่งตัวเป็นพ่อมด เป็นนินจา แล้วก็เป็นลิงอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ปลดล็อก จอมเวทกระดูกปลดล็อกตัวตลกอะไรแบบเนี้ย เราก็ เล่นผ่านด่านผ่านด่านเก็บของอัพเลเวลอัพเลเวล เดี๋ยวระบบมีอะไรเดี๋ยวผมจะ เสริมเพิ่มเติมหลังจากเกมนี้ครับ ข้างบน มาแล้วนักเวทใหม่ แต่ ลังเลครับเอาลูกโคดาวก่อนเพราะว่าถึงมามันก็ยังไม่เก่งเพราะว่าเราอัปเกรดมันไม่ทันครับให้ลิงมันอยู่ตัวเดียวแล้วเก่งไปก่อนดีกว่า มาไหนๆก็มานะครับ ไหนๆก็ นะครับ โอเค พ่อมดก็มีความสามารถยิงไฟเอ้ย นินจา นินจาเลย โอเค นินจานี่พ่อมดก็ยิงลูกไฟแล้วก็นี่ยิงลูกแก้วแตกกระจายนะฮะ ยิงลูกไฟส่วนนินจาจะยิงธนูกับ ไอ้อะไรดาวกระจายคุไนสักอย่าง ส่วนลิงก็ลิงโหด ลิงป่ากล้วยครับมังกรตายครับมังกรบอกโอ้ ฉันชอบกินเนื้อ นี่บอสที่เหมือนเกมยังสร้างไม่เสร็จนะครับแต่ก็เพลินๆดีเราไม่ซีเรียสแล้วน่ารัก มังกรตัวใหญ่ที่แบบว่า ขอบยังแบบเป็นสีดำ โอเคนี้ก็เป็นเวฟสุดท้ายนะครับก็คือ อัพอันนี้ก่อน ข้างบนมันจะบอกว่าเวฟ 14/14 ก็คือเป็น รอบสุดท้ายนั่นเอง ก็เป็นรอบเป็นรอบไปนะฮะ นี่ก็เพลินๆนะครับอัปเกรด ก็เป็นเกมที่ฆ่าเวลาได้ดีสนุกช่วงแรกมันจะอืดๆหน่อยแต่เล่นแป๊บเดียว เล่นวันเดียวก็ ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเกมฆ่าเวลาเกมหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับเหี่ยวปลาขี้ตาย ได้รางวัลเราก็ นี่รางวัลเรากดรับ2เท่านะครับ นี่ของก็จะโอ้โหแหลกนะครับ ของเต็มอันนี้คือสเปลครับว่าความสามารถอุ้ยได้อะไรอะตาประทับนรก ของตัวละครใหม่นะครับที่ผมเพิ่งได้มาสีม่วงเป็นตัวน่าจะเป็นตัวกระดูก นี่เหมือนเห็นไหม มันจะวิธีปลดล็อกก็คือจบด่าน เนี่ยเราก็เคลียร์ด่านไปมันก็จะปลดล็อกตัวละครใหม่ รับของรางวัล โอเค รับของรางวัลเรียบร้อย ต่อไปนี่ก็จะเป็นระบบฮีโร่ ฮีโร่กันฮีโร่กัน อันนี้ก็เป็น spell ที่เราเพิ่งได้นะครับตาถ้ำนรกปลดปล่อยสิ่งต้องห้ามเรียก ร้ายแรงสนามรบทำลายล้างทั้งหมดเฮ้ย อุ้ย นี่โกงอันนี้แล้วก็ระบบฮีโร่ก็นี่ นักธนูเอ้ยไม่ใช่นินจาหมูโทษนักธนูนี่เห็นไหมความเร็วนู่นนี่นั่น คิดดีเข้านี่จอมเวทนี่ตัวเริ่มต้นเราเลยแล้วก็ลิล่าตัวโปรดผม นะครับ ก็ความสามารถมันจะมีพิเศษมีพิษ อันนี้ตัวกระดูกตัวใหม่นะฮะ ระบบก็เนี่ยถ้าเรายิ่งอัปเกรดไปมันจะเพิ่ม status แล้วก็เพิ่มจำนวนแต้มลูกเต๋าด้วยมันจะทำให้เก่งขึ้นแรกๆตัวมาใหม่มันจะกากแต่เราอัพไปเรื่อยๆ อันนี้ระบบปราสาทนะครับจะมีเลือด แล้วก็มีฟื้นฟู ส่วนนี้ rune ก็ อย่างที่ผมเล่าถ้าอยู่ตัวเดียว มันจะเก่งขึ้น rune แล้วก็ไปสามารถเปิดกล่องได้แต่ตอนนี้ผมกำลังเก็บเพชรอยู่ไว้ถ้า ครบ200เพชรม่วงมาเลยผมจะมาเปิดนะนี่ rune นะครับ ก็อันนี้ก็ spell ก็ตัวใหม่ก็อัพไปนะครับเราก็มาอัพความสามารถนะแล้วก็ไปเปิดสุ่มจบด่านเปิดสุ่มครบปุ๊บมันจะตัวละครนั้นจะเก่งถ้าความสามารถมันเราสุ่มได้ครบนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดใหม่นะครับความการท้าทายรายวันนะครับ ท้าทายรายวันผมว่าจะลองเล่นดูนะครับ การท้า ความท้าทายรายวันเลือกฮีโร่3ตัว เลือก combo ที่ดีที่สุดแล้วก็ ฆ่าพวกอะไรกระรอกอะไร ก็เลือกกอริลล่าไปนะฮะ combo ครับแล้วก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็น Necro นักธนู Necro มันมีดวงตาไว้ไล่ monster ให้ถอยหลังไปได้ อ๋ออัปเกรดอุ้ยอัปเกรดได้5ครั้งนะครับ เราก็ต้องเลือกดีๆนะ ดวงตาขับไล่นินจาก็จะมี combo พิษนะครับมันสามารถยิงพิษแล้วทำให้ monster อ่อนแอนะครับ ครั้งที่5ก็อัพเป็นขากรรไกร เห็นไหม combo ครับนินจาก็ยิงพิษถ้าเลือดสีเขียวมัน ตัวนั้นมันกำลังแบบว่า เหมือนโดน ลดค่าความอึดอะไรประมาณนั้นแล้วก็เลือดไหลเรื่อยๆนะ ไปฮะ อุ้ยมันมีอ๋อ มันมีแค่เวฟเดียวครับผมไปทุกคน แต่เราต้องอัพแบบ ต้องใช้ความคิดในการอัพนิดหน่อยนะครับถ้าอัพไม่ดีก็แพ้ได้นะ ไป ตัวเห็ดน้อยนะครับเห็ดน้อย โอเคเฮ้ยผมว่าไว้ มันมาไม่ถึง แต่ก็ monster ก็อึดอยู่นะ ก็ไม่ธรรมดา ตาย โอเค เรียบร้อย ให้รางวัลเป็นอะไร โอ้ ได้เพชร ได้เพชรครั้งละ3เฮ้ย ก็ได้เพชรเยอะอยู่นะ ก็ถึงจะไม่เยอะมากนะ เราก็เก็บ แล้วก็มีระบบสัตว์เลี้ยงนี่ เป็น เหมือนกิ้งก่า เหมือนจิ้งจก skill ที่เราต้องอัพ ก็นี่คือ skill ก็ใบมีด ถ้าเราเปิดครบ2ฝั่ง นี่ skill นักเวทนี่ผมยกตัวอย่าง ถ้ามันประกอบกันอ่ะ มันจะมีชิ่งข้างซ้ายใช่ไหม ความสามารถก็จะแบบชิ่งซ้ายชิ่งขวา ถ้าเกิดในด่านอ่ะ เรารวมกันได้ มันจะชิ่งทั้งสองฝั่งเนี่ย เพิ่มความเสียหาย 50% ถ้าเราแบบอัพด้านซ้ายแล้วในด่านแล้วก็เจอด้านขวาขึ้นมา ให้เรากดไป มันก็จะชิ่งทั้งสองฝั่งนะครับ ผมจะกดไปให้อีกสักด่านแล้วกันนะครับ เลือกฮีโร่ของเรานะครับ ก็เลือกเป็น เอาเป็นตัวนักธนูบ้าง ก็มันจะยิงธนูมีพิษ อันนี้คู่ใน มันจะ นี่ก็ระเบิดพิษ ก็จะโดนพิษแล้วก็โดนโจมตี เป็นธนูแล้วกัน จะโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับ ส่วนธนูก็เป็นท่าที่แรงที่สุดของนักธนู เพราะว่ามันเป็นนักธนู มันก็เลยเก่งยิงธนู อะไรครับเนี้ย ยิงไป ก็อึดนะครับ ด่านที่เราเคลียร์มาแล้ว แล้วเราไปเล่นซ้ำ มันจะกลายเป็นด่านที่แบบพิเศษนะครับ เหมือนเพิ่มความยากขึ้นในด่านเก่าๆนะครับ ตอนแรกผมก็ ด่านนี้ก็เกือบไม่ผ่านนะครับ แต่ก็มันจังหวะได้ตัวละครมาช่วยนะครับ ก็เลยผ่าน โอเค ยิงธนูโอกาส 60% ที่จะยิงกระจาย เอาเนโคมาช่วย เนโค ถ้ามันได้ดวงตามันจะไล่ มันจะ เนี่ย สมมุติว่า monster ตีปราสาทเราอยู่ใช่ไหม ตีป้อมเราอยู่ เราก็แบบโจให้ได้ดวงตา มันจะถอยออกไป ทำให้เรามีโอกาสสวนได้ นี่ดวงตา ดวงตามาแล้ว ถอย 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 นี่ แล้วก็ลิงมาช่วยเลย เนี่ยตอนนี้ผมคิดว่า เอ้ย ไม่ไหวแล้วว่ะ เราไม่ได้อัปเกรดแบบว่าท่าโจมตีเลย แต่ว่าเรามีเนโคตัวสีม่วงลูกเต๋าม่วง มันมาช่วยเรา นี่โยนลูกตาแล้วมันถอยไปเรื่อยๆ ทำให้เนี่ยเลือดเหลือแบบนิดเดียวแล้วอะ ก็ไม่มีอะไรให้อัพให้ตัวลิงเราเลยนะ ก็อัพเป็นนินจาไป เอ้ย นินจาตัวธนู โอเค โอเค ได้อัพลิงนะครับ เป็นมะพร้าวนะครับ โอเค ได้ไล่ เฮ้ย มีโอกาส มีโอกาสแล้วนี้ด่านเป็นด่านสุดท้ายนะ เวฟสุดท้าย โอเค ก็ยิงธนู ก็เป็นเกมที่สนุกครับกับผู้เล่นใหม่ ก็แนะนำนะครับ แนะนำให้เล่นนะครับ ช่วงแรกก็มันก็ค่อยๆปลดล็อกเราก็ไปสุ่ม skill ปลดล็อกตัวละคร up level อะไรประมาณนั้น เราใส่อุปกรณ์ให้ตัวละครก็จะเก่งขึ้น แต่แรกๆก็ไม่ยากครับ แต่เล่นไปแบบปลดไปหลายๆด่านมันก็จะยากขึ้น ตัวละครก็จะมีมากขึ้น มี rune มี skill อะไรที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ โอเค ก็เคลียร์แผนที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เราก็รับเศษตัวละครใหม่มาด้วย นี่เห็นปะ2ชิ้น นี่ตัวละครใหม่ อินซิเฟอร์นะฮะ ตัวตลกที่โอ้โคตรหล่อเลย หน้าแบบไม่แต่งหน้าเลยเลย ก็เกมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่สนุกสนุกฆ่าเวลาได้นะครับ ก็เป็นอีกเกมที่แนะนำนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับสำหรับผม AleneBear ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายทุกคน